หลังจากที่จักรพรรดิเล่าปี่นั้นได้เสด็จสวรรคตไป ขงเบ้งก็รับหน้าที่ในการทำนุบำรุงดูแลจักรพรรดิเล่าเซียนผู้เป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิเล่าปี่ต่อไปเมื่อเกิดเหตุกบฏทางด้านภาคใต้ของอาณาจักรเสฉวน ขงเบ้ง ทำหน้าที่ในการกรีธาทัพทหารจำนวนหลายสิบหมื่นมุ่งหน้าลงใต้เพื่อไปปราบชนเผ่านอกด่านซึ่งชนเผ่านอกด่านนั้นมีแกนนำก็คือเบ้งเฮก เบ้งเฮกสถาปนาขึ้นเป็นม่านอ๋องหรืออ๋องแห่งเผ่าม่าน ต้องการที่จะขยายอิทธิพลและไม่อยากอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาของอาณาจักรเสฉวนอีกต่อไปเบ้งเฮกจึงได้รวบรวมสรรพกำลังทั้งหลายทั้งกองทัพพันธมิตรมาต่อกรกับขงเบ้งแต่ก็ไม่เป็นผลถูกขงเบ้งจับตัวแบบจับเป็น3ครั้ง3คราแต่ขงเบ้งก็ได้ปล่อยตัวเบ้งเฮกกลับมาเพื่อต้องการที่จะให้เบ้งเฮกรู้ว่าไม่มีทางที่เบ้งเฮกจะต่อกรกับขงเบ้งได้เป็นการยอมศิโรราบด้วยใจก็ด้วยเหตุผลที่ว่าระยะทางจากเผ่าม่านไปสู่พื้นที่ของเสฉวนนั้นอยู่ห่างไกลจึงจำเป็นที่จะต้องชนะใจของพวกชนเผ่าม่านที่มีเบ้งเฮกเป็นผู้นำแม้ว่าจะมีการเจรจาหลายต่อหลายครั้งจับตัวได้ถึง3ครั้ง3คราแต่เบ้งเฮกก็ไม่ยอมแพ้ขอโอกาสขงเบ้งไปรวบรวมสรรพกำลังชาวเผ่าม่านญาติพี่น้องทั้งหลายมาต่อสู้กับขงเบ้งต่อไปเบ้งเฮกจึงได้ สั่งให้ทหารคนสนิทได้นำแก้วแหวนเงินทองของมีค่าทั้งหลายไปเกลี้ยกล่อมชาวเผ่าม่านทั้งหลายที่ตนเองนั้นอาจจะไม่ได้มีความคุ้นเคยด้วยซึ่งก็เป็นผลนะครับที่สามารถที่จะรวบรวมมาได้กำลังพลถึง93หัวเมืองของพวกเผ่าม่านที่อยู่ห่างไกลกำลังพล93หัวเมืองนั้นมาร่วมด้วยช่วยกันเป็น unity กับพวกเบ้งเฮกรวบรวมสรรพกำลังในการต่อสู้ต่อต้านขงเบ้งแห่งจกก๊ก ขงเบ้งนั้นเมื่อสามารถปราบเบ้งเฮกได้ในครั้งที่3ก็นำบรรดาทหารทั้งหลายข้ามแม่น้ำลกสุยมาจนกระทั่งถึงฝั่งพื้นที่เขตอิทธิพลของเผ่าม่านรุกคืบเข้ามาการเคลื่อนที่เคลื่อนพลนั้นขงเบ้งก็ทำการสำรวจเพื่อเดินหน้าต่อไป โดยให้ลูกน้อง1กองร้อยนั้นทำการสำรวจว่าจะเดินทางต่อไปอย่างไรที่จะกลืนกินพื้นที่ของเผ่าม่านให้เรียบร้อยทหาร1กองร้อยกองลาดตระเวนก็ได้รีบมารายงานต่อท่านสมุหนายกขงเบ้งว่าการที่จะเดินเคลื่อนที่ไปในพื้นที่เขตอิทธิพลต่อไปของผู้เผ่าม่านนั้นจำจะต้องผ่านแม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งแม่น้ำนั้นชื่อว่าแม่น้ำเซียงหยีแม่น้ำเซียงหยีนั้นขงเบ้งก็ไปดูปรากฏว่าเป็นแม่น้ำ ที่ไม่ได้มีการไหลเชี่ยวนะครับมองด้วยสายตาจากด้านบนแล้วไม่ได้ไหลเชี่ยวอะไรก็เป็นแม่น้ำนิ่งๆทั่วไปแต่โบราณมักว่าน้ำนิ่งไหลลึก เมื่อขงเบ้งสังเกตสังกาดูก็ปรากฏว่าไม่เห็นมีการสัญจรทางแพหรือว่าการเคลื่อนที่ของเหล่าผู้คนชาวบ้านแถวนั้นที่จะใช้แม่น้ำเซียงหยี่นั้นในการสัญจรเลยขงเบ้งจึงคิดเอะใจว่านี่จะเป็นน้ำนิ่งไหลลึกหรือไม่จึงให้ทหารนั้นทำการต่อเรือแพเพื่อเป็นการทดสอบทดลอง ว่าแม่น้ำอันนั้นจะมีฤทธิ์เดชอะไรหรือไม่กันไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียชีวิตของทหารแห่งโจกกปรากฏว่าเมื่อทหารต่อเรือแพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขงเบ้งก็ให้ลูกน้องปล่อยเรือแพที่ต่อจำลองนั้นขึ้นมาปล่อยลงสู่แม่น้ำเซียงหยีปรากฏว่าพอเรือแพนั้นลงไปในแม่น้ำเซียงหยีแล้วโอ้โหเท่านั้นละครับท่านผู้ชมครับเรือแพนั้นจมลงสู่ใต้แม่น้ำเซียงหยี ดังคำโบราณที่ว่าน้ำนิ่งไหลลึกเลยทีเดียวขงเบ้งเห็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ทำการเรียกนายทหารแผนที่นั่นก็คือท่านลิคีท่านลิคีนี่เคยเข้ามาทำการแอบสำรวจนะครับพื้นที่ในบริเวณนี้ว่ามีภูมิประเทศมีแม่น้ำมีอะไรต่างๆมีแผนที่ลิคีเข้ามาอยู่ข้างกายขงเบ้งนี่ขงเบ้งได้ประโยชน์ในการรับทราบข้อมูลข่าวสารจากลิคีมากเลยทีเดียวนะครับขงเบ้งจึงได้ทำการถามลิคีไปว่า ท่านลิคี แม่น้ำนี้เรามีทางที่จะข้ามไปได้อย่างไร ลิคีจึงบอกไปยังขงเบ้งว่าท่านสมุหนายกขงเบ้งการที่จะข้ามไปนั้นเห็นทีจะใช้แพไม่ได้จำจะต้องสร้างสะพานขนาดใหญ่ที่จะข้ามไปให้จงได้ขงเบ้งจึงได้ทำการถามลิคีไปว่าเอาท่านลิคีเราจะใช้ไม้อะไรล่ะในการต่อเพื่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเสียงหยีแห่งนี้ไปได้ลิคีจึงได้บอกไปยังขงเบ้งว่าข้าเคยทำการสำรวจพื้นที่ในบริเวณนี้แล้วปรากฏว่ามีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่มีต้นไผ่จำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวทำไมท่านขงเบ้งไม่ใช้ให้ลูกน้องไปทำการตัดต้นไผ่เหล่านั้นมาผูกมาสร้างเป็นสะพานกันล่ะขงเบ้งบอกว่าดีแผนนี้ดีท่านลิคีขงเบ้งจึงได้ทำการเรียกให้ลูกน้องจำนวน 30,000 นายมุ่งหน้าไปที่เขาลูกนั้นทำหน้าที่ในการตัดต้นไผ่ตัดมาเยอะมากนะครับประมาณ100,000 ต้นเพื่อนำมาผูกเป็นแพขนาดใหญ่มหึมาแล้วเอาแพนั้นเนี่ยทำการทอดเป็นสะพานทอดเป็นสะพานเพื่อจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้ทหารทั้งหลายนะครับจำนวนถึง 30,000 นายเลยทีเดียวนะครับก็ไปทำหน้าที่ตามที่ท่านสมุหนายกขงเบ้งได้กล่าวไว้ทำการตัดต้นไผ่จำนวนมากมายมหาศาลทางนี้ก็เพื่อนำมาทำเป็นแพผูกเอาไว้แล้วแพเนี้ยนะเป็นแพที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าสามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้ถ้าทหารเผ่าม่านมาจะใช้แพก็แค่ดึงออกมานะก็เหมือนเป็นประตูกั้นระหว่างแม่น้ำเซียงหยีกับกองทัพ ขงเบ้งเมื่อข้ามไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจครับที่จะวางป้อมปราการนะวางค่ายโดยใช้แม่น้ำเนี่ยเป็นป้อมปราการในการเตรียมในการต่อสู้กับฝ่ายของเบ้งเฮกครับลักษณะก็คงจะเป็นประมาณว่าถ้าทำการถอยทัพถอยร่นแล้วเนี่ยสามารถดึงแแพได้ก็ทำการหน่วงเวลานะครับไม่ให้ทหารฝ่ายของเบ้งเฮกบุกตามตีได้หากจะต้องถอยร่นแต่ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าท่านอาจารย์ขงเบ้งนั้นจะถอยร่นเพราะว่าฝีมือก็น่าจะเหนือกว่าฝ่ายของเผ่าม่านอยู่มากพอสมควรคราวนี้เนี่ยเบ้งเฮกก็ทำการกรีธาทัพมานำกำลังทหารจำนวนมากมายมหาศาลนะครับมาจนกระทั่งเผชิญหน้ากับกองทัพของท่านอาจารย์ขงเบ้งแห่งจกก๊กขงเบ้งนั้นแต่งตัวเรียกว่าโอ้โห เข้ากับบรรยากาศมากครับเพราะว่าสวมเสื้อขนนกกระเรียนนะแล้วก็มีการโพกผ้านะ <laughs> เป็นผ้าแพรนะอยู่ที่บนบริเวณศีรษะด้วยในมือของท่านอาจารย์ขงเบ้งแน่นอนว่าจะเป็นอะไรไปเสียไม่ได้นอกจากพัดขนนกซึ่งขงเบ้งนั้นก็นั่งจังก้านะ <laughs> ต้องบอกว่านั่งจังก้าอยู่บนลักษณะคล้ายๆที่มันมีคนมาแบกนะครับหามขึ้นไปนะฮะทหารก็ทำการแบกท่านอาจารย์ขงเบ้งนั่งอยู่บนเป็นคานหามเนี่ยนะฮะเบ้งเฮกเห็นแล้วก็โมโหโทโสเป็นยิ่งนักด้วยอาการยโสโอหังของท่านอาจารย์ขงเบ้งนะครับโอ้แต่เบ้งเฮกนั่นก็ไม่ธรรมดาครับสวมเสื้อเกราะหนังแรดครับแล้วก็มือทั้งถือกระบี่ถือโล่ขี่วัวขนสีแดงโอ้โหขี่วัวขนแดงนั่นเป็นวัวหายากพันธุ์หายากในบริเวณเผ่าม่านเบ้งเฮกนั้นนำกำลังของ93หัวเมืองมาจำนวนมากมายมหาศาลหลายหมื่นนายเลยทีเดียวครับเบ้งเฮกทำการตะโกนท้ารบบอกว่าขงเบ้งเจ้ามาเจอกับข้าหน่อยจะเป็นยังไงไหวไหมไหวไหม ทหารเผ่าม่านบุกเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนับหมื่นนายเลยทีเดียวต่างนำอาวุธมามืดฟ้ามัวดินขงเบ้งเห็นทหารเผ่าม่านเกิดอาการบ้าระห่ำเช่นนั้นก็สั่งทหารกลับเข้าค่ายห้ามปะทะแต่อย่างใดขงเบ้งกำชับให้ปิดประตูค่ายคูประตูหอรบให้เป็นอย่างดีไม่ยอมออกรบหากแต่ว่าทหารเผ่าม่านทั้งหลายนั้นมาเที่ยวตะโกนอยู่ที่หน้าค่ายตะโกนด่าเหยงเหยงเหยงไม่รู้คุยกันเข้าใจหรือไม่ทหารฝ่ายขงเบ้งนั้นเห็นอากัปกิริยาของทหารเผ่าม่านที่แสดงท่าทางเหยียดหยามอย่างไร้ปราณีสิ้นดีจึงรีบมาขอร้องต่อท่านสมุหานายกขงเบ้งว่าท่านขงเบ้งพวกเราทนไม่ไหวแล้วทหารเผ่าม่านนั้นเหยียดหยามทัพเราจนแทบจะไม่เหลือศักดิ์ศรีเอาไว้กลับไปที่จกก๊กขอให้พวกเราได้มีโอกาสเข้าปะทะกับพวกเผ่าม่านบัดเดี๋ยวนี้ได้หรือไม่ละท่านขงเบ้งขงเบ้งบอกว่าไม่ได้พวกเจ้าจะต้องอยู่รักษาเฝ้าค่ายห้ามไปปะทะกับพวกเผ่าม่านโดยเด็ดขาดเวลาผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วยามพวกทหารเผ่าม่านก็ทำการด่าเหยงเหยงเหยง ทำการเหยียดหยามหนักกว่าเดิมหนักกว่าเก่าลูกน้องฝ่ายของขงเบ้งนั้นจึงทนไม่ไหวแม่ทัพนายกองต่างวิงวอนขอให้ขงเบ้งนั้นอนุญาตให้ตนเองนั้นไปทำการรบกับบรรดากองทัพของพวกเผ่าม่านด้วยขงเบ้งปฏิเสธหลายต่อหลายครั้งจนสุดท้ายต้องอธิบายให้เห็นถึงเหตุผลที่ไม่ให้ยกไปทำการต่อสู้กับพวกเผ่าม่านโดยขงเบ้งได้ให้เหตุผลว่าพวกเผ่าม่านนั้นมาปัจจุบันนี้มีความฮึกเหิมเป็นยิ่งนักคงจะรับการบิ้วให้ฮึกเหิมมาอย่างยาวนานพวกเจ้าไม่ควรที่จะไปทำศึกกับเขาตอนนี้รอให้มันใจร่มๆหมดความบ้าระห่ำไปซะก่อนสัก 2-3 วันหลังจากนั้นข้าจะดูจังหวะเวลาและให้พวกเจ้าไปออกรบตอนนั้นก็ไม่สาย ทหารทั้งหลายก็ไม่ค่อยพอใจแต่ก็ต้องทำตามคำสั่งของแม่ทัพใหญ่และสมุหานายกอย่างขงเบ้งจึงทำการพักคอยและทำการเฝ้าเวรยามเป็นอย่างดีตั้งรับอยู่ในค่ายเป็นอย่างดี เมื่อเวลาผ่านไปหลายต่อหลายวันขงเบ้งก็ได้ทำการไปสำรวจมองจากที่สูงลงไปที่ด้านล่างเห็นกองทัพเผ่าม่านเริ่มมีความเหนื่อยล้าสังเกตได้จากการวางกองทัพที่ระเกะระกะทหารเริ่มที่จะไม่มีระเบียบวินัยพักผ่อนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงปวดแข้งปวดขาทหารทั้งหลายของเผ่าม่านนั้นมีอยู่ในลักษณะของการที่จะทำการรบได้ขงเบ้งเห็นจังหวะนั้นก็ไม่รอช้าทำการเรียกระดมสรรพกำลังของทหารฝ่ายของจกกุกแล้วทำการพูดหน้าแถวว่ามาบัดนี้ทหารของฝ่ายม่านนั้นหมดสิ้นแล้วซึ่งขวัญกำลังใจในการเข้าตีมีแต่ความง่อยเปลี้ยเพลียแรงมีพวกเจ้าคนใดบ้างที่ขันอาสาจะไปทำการสู้รบกับพวกเผ่าม่านบัดเดี๋ยวนี้ทหารทั้งหลายก็พวกเรายินดีที่จะไปรบกับพวกเผ่าม่านท่านขงเบ้งขงเบ้งจึงได้ทำการเรียกให้แม่ทัพในกองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอุยเอียนจูร่งมาใต้อองเป๋งและมาตงมาทำการสั่งการโดยขงเบ้งนั้นได้วางอุบายล่อหลอกข้ามแม่น้ำบ้างอะไรบ้างเพื่อต้องการที่จะทำให้เบ้งเฮกนั้นเข้าใจไปว่าขงเบ้งจะทำการถอยร่นกลับไปที่จกก๊กเนื่องจากมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน emergency ทหารฝ่ายของขงเบ้งนั้นก็ได้ทำการเข้าตีปะทะกับทหารฝ่ายของเบ้งเฮกแต่ทำทีเป็นถอยในจริงมีเท็จในเท็จมีจริงทำลวงว่าในค่ายมีคนแต่จริงๆต้องการให้รู้ว่าไม่มีคนในค่ายในวันต่อมาเพื่อจะได้ตามมาตีและนั่นก็คือเข้าอุ้งนะฮะของขงเบ้งเป็นแน่แท้เบ้งเฮกกับเบ้งฮิวนำกำลังทหารตามติดไปเพื่อทำการเข้าตีขงเบ้งมาจนกระทั่งถึงริมแม่น้ำเซียงหยีฝ่ายกองทัพม่านนั้นทำการบุกตามตีไปตัดไม้ไผ่ทำแพเตรียมทำการข้ามฟากแต่ไม่รู้ว่าขงเบ้งและพวกได้ทำการซุ่มทหารเอาไว้เป็นดินแดนที่เหมือนกับข้องจะทำการจับตัวของเบ้งเฮกเอาไว้ให้จงได้เบ้งเฮกบุกไปโดยไม่รู้ตัวเองเข้าไปในข้องทำตัวเหมือนเป็นปลาเข้าไปอยู่ในข้องทหารฝ่ายของขงเบ้งไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพคนไหนก็ตามต่างเข้ามาบุกทำลายกองทัพของเผ่าม่านอีกครั้งอีกคราจนเบ้งเฮกและเบ้งฮิวนั้นจะต้องหนีกันจ้าละวัน เบ้งฮิวนั้นถูกจับเอาไว้ในขณะที่เบ้งเฮกนั้นเหลือทหารที่เป็นผู้พิทักษ์อยู่ประมาณ10คนเท่านั้นหนีไปทางหุบเขาหันไปทางซ้ายไปทางไหนก็เจอแต่ไฟไหม้จำนวนมากมายมหาศาลจึงหนีไปทางทิศตะวันออกหนีไปหนีมาข้ามไปทางชายเขาด้านหนึ่งก็บังเอิญเห็นมีชายผู้หนึ่งถือพัดขนนกนั่งอยู่บนรถเล็กโดยมีทหารเข็นมาประมาณ10คนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นคือท่านสมุหนายกขงเบ้งมาแล้ว เบ้งเฮกเห็นขงเบ้งถึงกับผงะโดยขงเบ้งได้นำการนำพัดขนนกชี้ไปที่หน้าของเบ้งเฮกว่าเบ้งเฮกเจอกันอีกแล้วนะเราอะเบ้งเฮกเอ๋ยทัพของเจ้าพ่ายแพ้ย่อยยับเช่นนี้เจ้ายอมแพ้หรือไม่เบ้งเฮกโกรธเป็นอย่างมากบอกเฮ้ยขงเบ้งมันมากับทหารแค่10คนบวกเราลุยโอ้โหเบ่งกล้ามนะครับแล้วก็ทำการควบม้าช้าบุกเข้าไปเพื่อทำการทำร้ายขงเบ้งในขณะที่บุกเข้าไปอย่างรวดเร็วขงเบ้งก็ยังนั่งอยู่กับที่ทหารเผ่าม่านรวมถึงเบ้งเฮกนั้นตกลงไปในหลุมครับที่ถูกดักเอาไว้พลึบลงไปนั่นคือหลุมดักเบ้งเฮกแล้วไม่ใช่หลุมดักสัตว์นะครับหลุมดักเบ้งเฮกกับทหารอุยเอียนพาทหารออกมาจากด้านไหนก็ไม่รู้ช่วยกันจับมัดตัวเบ้งเฮกกับทหารจากในหลุมนั้นส่งให้กับท่านสมุหานายกขงเบ้งในบัดดลขงเบ้งกลับไปที่ค่ายนำทหารเฉลยที่ยังไม่เสียชีวิตและไม่บาดเจ็บสาหัสทำการส่งกลับไปทหารทั้งหลายก็เกิดอาการอ่อนน้อมและสลดใจเป็นยิ่งนักในเวลาไม่ช้าต่อจากนั้นทหารก็นำตัวเบ้งฮิวมามอบให้กับขงเบ้งขงเบ้งทำการเกลี้ยกล่อมเบ้งฮิวซึ่งเป็นน้องชายของเบ้งเฮกว่าพี่ชายของเจ้านั้นตอนนี้เมาหมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีสติสัมปชัญญะใครอยากจะปล่อยท่านไปให้ท่านช่วยเตือนสติพี่ชายเจ้าด้วยนะเบ้งฮิวข้าจับเขาได้4ครั้ง4คราแล้วเขายังมีหน้าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครอีกอย่างนั้นหรือเบ้งฮิวปวดใจเป็นยิ่งนักคุกเข่าร้องขอชีวิตขงเบ้งก็ปล่อยไปบอกให้ไปเตือนสติพี่ชายว่าแล้วให้ทหารทำการปล่อยแก้มัดเบ้งฮิวกลับไปเบ้งฮิวน้ำตาไหลวิ่งหนีกลับไปแน่วกลับไปที่ถ้ำของตัวเองเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นอีกไม่นานอุยเอียนก็นำตัวเบ้งเฮกที่ถูกมัดเอาไว้มาอยู่ต่อหน้าขงเบ้งขงเบ้งมีอาการโกรธเป็นยิ่งนักชี้หน้าไปที่เบ้งเฮกว่าเบ้งเฮกพวกเราจับตัวเจ้าได้4ครั้งแล้วนะเจ้ายังมีข้ออ้างอะไรอีกเบ้งเฮกบอกว่าท่านจับตัวข้าได้ก็ด้วยเล่ห์เพทุบายถึงแม้เบ้งเฮกตายไปก็จะเป็นผีมาพยาบาทหลอกหลอนท่านนะขงเบ้งขงเบ้งบอกพูดมากทหารนำตัวเบ้งเฮกไปประหารชีวิตให้ลาโลกแบบไม่สมัครใจบัดเดี๋ยวนี้โอ้ยแล้วครับทหารก็ลากไปหากแต่ว่าเบ้งเฮกนั้นแสดงถึงความกล้าหาญโดยไม่อิดออดมีแต่เพียงหันมาหาขงเบ้งและตะโกนเหยงเหยงเหยงว่าท่านขงเบ้งนี่ถ้าท่านนะกล้าปล่อยข้าไปอีกครั้งข้าจะขอมาล้างแค้น4ครั้งเหมารวมเลยทีเดียวละคราวหน้ามาขงเบ้งหัวเราะชอบใจบอกให้ทหารปล่อยตัวเบ้งเฮกแก้มัดออกเลี้ยงข้าวเลี้ยงเครื่องดื่มอยู่ในค่ายแล้วบอกว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปนะแต่เจ้านี่4ครั้งแล้วเจ้ายังไม่ยอมอีกหรือเบ้งเฮกบอกว่าข้าไม่ยอมถ้าท่านไม่ใช้เล่ห์เพทุบายแบบนี้ข้าไม่เสร็จท่านหรอกขงเบ้งก็เลยบอกว่าถ้าข้าปล่อยเจ้าไปเนี่ยเจ้าจะกลับมาสู้กับข้าอีกหรือไม่เบ้งเฮกบอกว่าข้าจะกลับมาสู้แน่แล้วถ้าคราวหน้านะท่านจับตัวข้าได้อีกข้าจะยอมสวามิภักดิ์นำกองทัพแล้วก็ข้าวของต่างๆมาสวามิภักดิ์ต่อท่านไม่คิดที่จะทำการต่อต้านท่านเอกขงเบ้ง จึงได้ทำการปล่อยเบ้งเฮกครั้งที่4ไป โอ้โหท่านผู้ชมครับแหมเบ้งเฮกนี่ไม่สำนึกเลยนะครับแล้วก็โดนจับถึง4ครั้งโดนปล่อยไป4ครั้งแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้ขงเบ้งนะฮะยังจ้องที่จะกลับมาทำการล้างแค้นกับขงเบ้งอยู่ขงเบ้งก็คงจะกุมขมับแล้วครับในลักษณะของเบ้งเฮกนะแต่ก็ต้องพยายามที่จะมัดใจเบ้งเฮกไว้ให้ได้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกันต่อนะครับใน EP หน้าก็จะมาดูซิว่าเบ้งเฮกจะกลับมาพร้อมกับลูกไม้อะไรขงเบ้งจะสามารถปราบเบ้งเฮกได้หรือไม่โปรดติดตามการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับรายการ3ก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์ดรณัฐกฤต เปาอินใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหากท่านผู้ชมนะครับอยากจะรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กตั้งแต่ EP ที่ 1 ในรายการ3ก๊กพอดแคสต์ก็ไปที่ playlist ในช่อง Migs Powintara ของผมได้นะครับแล้วก็นั่งไล่ดูเลยครับตั้งแต่ EP 1 มาจนทั้งถึง EP ล่าสุดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆครับที่ให้กำลังใจกันมาเสมอมาเลยทีเดียวแล้วครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กำลังใจพิมพ์ในคอมเมนต์มาแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ